ทองคำโลกร่วงแรงหลุด 4,000 ดอลลาร์อีกครั้ง ความเคลื่อนไหวที่น่าติดตามและสร้างความสงสัยในวงการลงทุน ราคาทองคำโลกหลุด 4,000 ดอลลาร์อีกครั้งในวันนี้ทำให้นักลงทุนและผู้ติดตามตลาดต้องสนใจอย่างมากการร่วงลงนี้เกิดขึ้นเมื่อราคาทองคำตลาดสปอตลดลง 0.8% มาอยู่ที่ 3,970.39 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ณเวลา 13:25 น.ตามเวลาในไทย แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งทองคำร่วงราคาเพราะเหตุผลอะไร มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตลาดทองคำวันนี้ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าทำให้ราคาทองคำร่วงลงค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเปรียบเสมือนหนามยอกอกของทองคำทำให้นักลงทุนมองว่ามีโอกาสที่ Fed ธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคมและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ความต้องการทองคำลดลง แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยทิมวอเทอร์เรอร์หัวหน้านักวิเคราะห์ตลาดของ KCM กล่าวว่านักลงทุนกำลังประเมินความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งภายในสิ้นปีนี้หรือไม่ทำไมเขากล่าวถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เขามองว่ามีโอกาสนี้มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตลาดเงิน Fed ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่2ในปีนี้แต่เจอโรมพาวเวลประธาน Fed ส่งสัญญาณว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้ยังไม่แน่นอนว่าจะเกิดขึ้นในการส่งสัญญาณนี้ทำให้นักลงทุนมองว่ามีโอกาส 65% ที่ Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคมซึ่งลดลงจากเดิมที่เคยสูงกว่า 90% และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งทองคำร่วงลงเพราะแรงขายของกองทุนชินทันโคเทชานักวิเคราะห์ของธนาคาร Bank of America BofA กล่าวว่าราคาทองคำที่ร่วงลงในช่วงหลังมาจากแรงขายของกองทุนที่เน้นลงทุนตามแนวโน้มราคาและผู้จัดการกองทุนในกลุ่ม Commodity Trading Advisors CTAs ยังคงทยอยปิดสถานะซื้อทองคำหลังจากราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่2แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยทองคำยังคงอยู่ในสถานะ long position ในทุกกรอบเวลาตั้งแต่ระยะสั้นกลางยาวไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมแม้ว่าแบบจำลองบางส่วนได้แตะระดับตัดขาดทุนแต่แนวโน้มราคาทองคำยังคงส่งสัญญาณเชิงบวกทำไมทองคำยังคงอยู่ในสถานะนี้มีอะไรเกิดขึ้นในตลาดทองคำที่ทำให้แบบจำลองบางส่วนแตะระดับตัดขาดทุนนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสร้างความสงสัยในวงการลงทุนมีอะไรเกิดขึ้นในตลาดทองคำวันนี้ทำไมทองคำร่วงราคาทำไม Fed มีโอกาสจะลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งทำไมทองคำยังคงอยู่ในสถานะ long position มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตลาดทองคำวันนี้และมีผลต่อการลงทุนอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณมองว่ามีโอกาสที่ Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคมหรือไม่ทองคำจะร่วงราคาต่อไปหรือจะปรับตัวขึ้นมาพูดคุยกันในกลางคนรักการลงทุน